จากนั้นเราก็จะเห็นคำว่าปิดการใช้งานและการลบ จากนั้นกดลบบัญชีครับทุกคน สวัสดีครับทุกคนนะครับ เรามาปิดเพจกันดีกว่านะครับ ปิดเพจก็ไม่ยากครับทุกคน ง่ายๆครับ ให้ทุกคนมาที่ขีด3ขีดนี้นะทุกคนนะ นี่ ตรงนี้นะครับ ด้านล่างมุมด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็มาที่เพจนี้นะครับทุกคน นี่ ตรงนี้นะคลิกเข้าไปเลยครับ ก็จะเจอเพจเราที่เรามีอยู่นะครับ นี่ เราก็กดคำว่าเปลี่ยนเลยนะครับ นะมันก็จะเข้ามาที่เพจของเรานะครับ จากนั้นให้เรามากดที่จุด3จุดนี้ใหม่นะครับทุกคน นี่จุด3จุดนี้นะครับ ขีด3ขีดขอโทษครับเนี่ยขีด3ขีดนี้นะนี่มุมด้านล่างเหมือนเดิมนะครับกดเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาคำว่า หรือว่าจะคลิกที่รูปฟันเฟืองนี้ก็ได้นะทุกคนนี่ แล้วก็มาที่เพจเหล่านี้ตรงนี้นะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาที่ การเข้าถึงและการควบคุมนะครับ ตรงนี้นะทุกคนนะนี่นะ คลิกไปเลยนะครับ จากนั้นเราก็จะเห็นคำว่าปิดการใช้งานและการลบนะครับ ในภายใต้ก็จะบอกว่าปิดการใช้งานเพจของคุณชั่วคราวหรือลบอย่างถาวรนะครับ เราก็กดไปเลยครับทุกคนนี่นะครับ ก็จะมีคำว่าปิดเพจนะครับ หรือว่าลบเพจนะครับ เราก็จะเลือกลบหรือเลือกปิดแล้วแต่เรานะทุกคนนะครับ อ่านรายละเอียดเลยนะครับ การดำเนินการนี้เป็นการดำเนินการชั่วคราว เพจของคุณจะถูกปิดการใช้งาน จากนั้นชื่อและรูปภาพของคุณจะถูกลบออกจากเนื้อหาส่วนใหญ่ที่คุณได้แชร์ หรือจะเลือกลบเพจ การลบบัญชีคุณจะเป็นการดำเนินการถาวร เมื่อคุณลบบัญชี Facebook คุณจะไม่สามารถกู้คืนเนื้อหา หรือข้อมูลที่แชร์บน Facebook ได้ นอกจากนี้ Messenger และข้อความทั้งหมดจะถูกลบออกด้วย เราก็ถ้าเราจะลบหรือเราจะปิดและแต่เราผมจะลบนะครับทุกคนนี่ตัวอย่างนี้จะลบให้ดูนะครับ กดดำเนินการต่อนะครับ เขาจะบอกว่าเขาจะถามหน่อยนึงนะครับ ก่อนที่คุณจะลบเราอาจช่วยคุณได้นะครับ ก็ประมาณว่าเขาจะถามว่าเป็นเพราะอะไรถึงจะลบนะครับ เหตุผลเขาอยากทราบเหตุผลนะครับ ฉันใช้เวลากับ Facebook มากเกินไป ฉันมีข้อกังวลเกี่ยวกับความเป็นส่วนตัว ฉันไม่รู้สึกปลอดภัยบน Facebook บัญชีของฉันถูกเข้าถึงโดยไม่ชอบ ฉันคิดว่า Facebook ไม่มีประโยชน์อีกต่อไป ผมอาจจะเลือกหัวข้อ ฉันมีข้อกังวลเกี่ยวกับความเป็นส่วนตัว นี่นะทุกคน ผมก็จะดำเนินการต่อนะครับ เลื่อนลงมานะครับ อ่านรายละเอียดตึ๊ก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 เรียบร้อย ลบบัญชีครับทุกคนนะครับ เขาจะให้ใส่รหัสผ่าน Facebook ของเรานะครับ เราก็ได้บันทึกรหัสผ่านไว้ไหมทุกคน ถ้าไม่ได้บันทึกก็ป้อนตามสบายเรานะครับ เนี่ยรหัสผ่านไม่ถูกต้องนะครับ ผมก็จะใส่รหัสทึกจากนั้นกดลบบัญชีครับทุกคน เรียบร้อยครับ โอเค เพียงเท่านี้นะทุกคนนะ ก็เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ